นายตอนขึ้นขั้นแค่นี่ล่ะ
เออนี่
เออนั่นละ
นี่ล่ะ
เออยาย เอาตอกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ตอกนี่อยู่
เดี๋ยวข่อยค่าอยู่ข่อยทำธุรกิจอยู่
โอ้ยอะไรไหลตัว
<laughs> ยาย
ตัดเพิ่มอะไรตัว
บ่ตัดละที่ไหน
อันนี้
มัดสองสามศอก เออเอาขึ้นไปมัดพร้อมกันก็ได้ตัวคุณหมอเดี๋ยวจงไว้เง่ามัดสองอันรวด ตัดตลอดกันแล้ว เออ จะได้มันเสียที่ดี
แล่นขึ้นลงไปหุ่นยังเอาพันหญ้าใส่ มึงมาใส่เลยบอกว่าไง
เอามาลงนี่เลยตัวเอา นี่ทางนี้สองทาง
ปลูกกันเลยแจ็คหลุมเลยแจ็คคอนก่อน
คอยท่อนเดียวแต่ว่าหมอเพิ่นว่าเพิ่นสิใส่สามโอ้มันก็สิได้เป็น
โอ้ได้สามก็ได้เป็นหอบกว่าหุ่นเลยเนาะกับมันนี่
บักหอกบักใหญ่พุ่น
ตะกี้กับปลูกปลูกเนเปียนี่เขาจะเอาเนเปียไห่ไปปลูกนี่ใส่สามใส่สามเลยเด้
โอ้มันก็ได้หลายอันแล้วใส่สามิ
มันเก ด
ห่วย
บ่
แล้วมันไปหยัง
น้ำดินบ่ดีคือกัน
แล้วมันสิเป็นน้ำดิน
อืม แต่ว่าซุ้มเขาเจ้าเอาไปข่อยไปส่งหนานี่น่ะเกิดบ่แล้วเขาเจ้าว่า
นี่ก็ บ่เกิดอยู่
เกิด
ว่าเฝ้าพื้นดินแผ่นดินงามๆ
คันมันแห้งแน่เฮาก็เอาน้ำหดอ่ะแม่ยาย
ใส่ ปลูกที่ห่างเลย
เอาน้ำหดไว้รอฝนคันฝนตกเฮาก็บ่หด
ห่างเม็ดห่างเม็ดโลด
บ่ได้แมว
เอาห้างไปนั่นเจ้
โอ้ยมันขึ้นบอกกับมันงามดินงามมันบอก
คันที่ คันที่บ่หลายเฮาก็ยับเขาอีก
เป็นกอบักไงขันดินบ่นี่ปานไหนก็ห้องบ่ต้องปลูกห่าง
มองมันนี่มันสิดินบ่งามนี่เราบอกว่า
เออ
ว่า เอาไปหยังอ่ะ
เอา เป็นกัน
โอ้ยเห็นรถ
โอ้รถเพิ่นมา
พ่อใหญ่ไปหิวพันหญ้าฮึไปหิวใส่พุ่นหิวมาพี่ล่ะพ่อใหญ่ไป เออคันเฮาคอบ่แข็ง
งานปีนอยู่เด้
คันคอบ่แข็งปีนนั่นแหล้ว
ไปลงเกียร์ว่าง
บ่แม่นแนวเด้
เออเขาให้ลงเกียร์ต่ำ
เออ
ค่อยเกียร์ว่างก็ได้
อย่าว่างอย่าเบรกแล้วค่อยลง
เอาให้ลงเกียร์ต่ำ
หาดินมาถมหม้องนั้นเนี่ย
บังลงนะ
มันไหลออกเนาะว่าอยู่มันค่าฝนเขาเฮ็ดบ่แล้วไปวังหันน่ะรถหนีก่อน
เอาอันอันนั้นเด้อทรายใส่สอบไว้
เอาทรายใส่ก่อนติ
เอาใส่ใส่สอบมันยังบ่ไหล เอาใส่ใส่สอบเฮ็ดไปแปะ แท็กทอนเนี่ย
สามร้อยทอนแต่ว่ากับปลายไปอยู่แถมไปอยู่ถุงละร้อย
สามร้อย
โอ้
เพราะว่าเพิ่นใส่สามต้นแหม
ได้สาม
เพิ่นว่าร้อยหลุมกับสามร้อยตัว เอาสามร้อยกับสามร้อย <laughs> ปกติซุ้มนี่ใส่โลอันถุงอันหลุมละต้นน่ะนะ คันเฮาพื้นที่หน่อยโอ้สามต้นก็สิได้หอบบักใหญ่พุ่นละเนาะ
บ่หลา สิบ่ซ้ำกก
นี่น้อยเบิ่งนี่น้อยนึง
บักแต่มานี่ล่ะนี่
อืม เฮาอะเฮ็ดอันนั้นเอาเฮาเฮ็ดที่เอา
หลอดหลอด
เออ
เออ
ตรงนั้นมีแต่อันลูซี่
กว้างก็สิห้องห้องนึงนี่ล่ะ
เออ
นี่ของใช้ทางนี้ก็ได้ดอก
อัดเป็นอัดแมันบ่